สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เนาะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นยังไงเมื่อคืนนี้ลูกสาวห่าวคือเก่าบ่พี่น้องอยู่สระบุรีนะคะ พ่อเพิ่นว่าอั่นพ่อโจเพิ่นโพสเฟซบุ๊กว่าอั่นจะไปรับเชิญวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาสั่นน่าเอ็นดูบ่พี่น้อง ดารารับเชิญจังได้ขึ้นไปกวนเทิงเวทีจนเวทีอั่นสิพังพี่น้องไปกระโดดโลดเต้นอยู่นำอุ๋งอิ๋งเมื่อคืน สนุกสนานมากผู้ชมก็ชอบใจนะคะ อีหลากะสดชื่นว่าไปซ้ายมาบ่พ้อหน้าพ้อตาจักเทียว่าซั่นเพิ่นแย่กันพ่อก็รู้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าพ่อโจมีหน้าที่เนาะมีมีภารกิจที่ต้องมาดูแลกองถ่ายละครเอ้ยกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อ มาต้อนรับดาราศิลปินแล้วก็มาดูแลกองถ่ายเนาะ เพราะว่าทางพุ่นอีหลากะดูแลได้พ่อนนท์แม่บี ดูแลกันได้ ไม่มีปัญหา ปล่อยมือได้แล้วพี่น้องลูกสาวหลาพ่อใหญ่โจ เอ้ยลูกสาวใหญ่พ่อใหญ่โจ ลูกสาวใหญ่พ่อโจ ปล่อยมือได้แล้ว อีหลาดูแล เป็นขวัญเป็นกำลังใจค่ะ ทุกคนในวงก็มีความสุขทำงานราบรื่นกันทุกคน มื้อนี้อีหลาก็เดินทางจากสระบุรีไปอำเภออรัญบ่จังหวัดสระแก้วบ่ไปที่จังหวัดสระแก้ว เย็นนี้มีคอนเสิร์ตที่จังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะใช้ใช้ชีวิตแบบสบายๆ กินข้าวข้างเซเว่นคือเก่าพี่น้อง ภาพภาพนี้จังได้กะเห็นคือเก่า ไม่เคยลืมเลือน ภาพนี้บ่เคยลืมเลือนค่ะ นางก็กินข้าวเซเว่นนอนรถตู้เหมือนเดิมปกติใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินข้าวข้างเซเว่นพ่อก็ลูกคือกันคือกันพี่น้อง พ่อก็กินง่ายอยู่ง่ายลูกก็กินง่ายอยู่ง่าย ไม่มีข้อแม้ในการใช้ชีวิตมากก็อยู่ก็ไม่ก็ไม่มีปัญหาเนาะอีหลาก็ซักผ้าแวะพ่อพ่อเอกเพิ่นก็พาแวะซักผ้าแวะกินข้าวข้างเซเว่นแล้วก็มาแวะซักผ้าเพิ่นก็ได้ใส่บาตรพร้อมเนาะมื้อเช้าเนาะนี่ล่ะทำบุญก็ได้สาธุนำเพิ่นเพิ่นไปย่างตลาดเพิ่นไปพ้ออันพระอาจารย์ เพิ่นก็ได้ใส่บาตรพระถือว่าได้ทำบุญเฮาก็สาธุไปนำลูกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเป็นกิจวัตรประจำวันเพิ่นถ้าสิเข้าที่พักเพิ่นก็สิจ่ายตลาดจ่ายกับข้าวกับน้ำไปซะก่อนกินข้าวแล้วก็จั่งนอนพักผ่อนเนาะมื้อแลงก็จั่งสู่งานสู่การต่อไปนะสำหรับวิถีชีวิตซุปเปอร์สตาร์ของเราธิดาลำเพลินธิดาลำเพลินไอ้พ่อโจเพิ่นมักสิเว้าสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลิน แต่ว่าเฮาก็อย่าลืมเด้อเฮาก็อย่าเพลินจนเกินไป เขาเจ้าเปิดโหวตแล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิดโหวตแล้วจ้า น้องอุ๋งอิ๋ง KA สามหก KA สามหก เค เอ สามหก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเขาไปกดเพิ่นสิมีลิงก์ให้เขาไป กดแต่ว่ากะรอบนี้รอบนี้ไม่ใช่ไม่ได้กดฟรีนะคะจะมีค่าใช้จ่ายเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็ยินดี ยินดีสิซอยลูกสาวเป็นกำลังใจ support ลูกสาวแม่บัวก็จะตั้งใจ โหวตช่วยลูกสาวเต็มที่นะคะ งานนี้เฮาต้องเฮาต้องอย่าประมาทได้พี่น้องเพราะว่า ไอ้แต่ละคนที่เข้ามากับแฟนคลับเพิ่นหนาแน่นทั้งนั้นเนาะ ยุคนี้มันยุคโซเชียลนะคะ ซอยกันโหวตซอยกันเบิงซอยกันแย้งลูกสาวเฮาค่ะปีนี้จะเป็น ไอไอจะเป็นปีที่นางได้รางวัล อีกไหมเราจะมาร่วมกันเราจะมาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่งลูกสาวให้ได้รับรางวัลให้ได้ไป ไอคอนสยาม น้ำเพิ่นไปเข้าไอเพิ่นสิประกาศ เพิ่นสิประกาศอยู่ห้างไอคอนสยามได้ปีนี้ เฮากะสิให้หมอลำขึ้นห้าง เป็นห้างไฮโซโบใหญ่เพิ่นว่าสันดอกว่าเขาเจ้าเว้ากันเนาะแม่บัวก็บ่เคยไปดอก แม่บัวก็อยู่แถวอยู่แต่ปริมณฑลนี่แหละค่ะบ่เคยเข้าบ่เคยได้เข้าเมืองดอกรถมันติด อยู่ข้างนอกเมืองเนาะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ลูกสาวไปเฉิดฉายเนาะ ไอคอนสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยาพุ่นเด้อเพิ่นว่า นั่นล่ะเฮาก็มาซอยกันร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เค เอ สามหก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพนนะคะอย่าไว้อย่าอย่าชะล่าใจ ซอยกันเชียร์อย่างเดียวบ่ได้ต้องซอยกันโหวตพร้อมค่ะยิ่งโค้งโค้งสุดท้ายเด้ อ่าโค้งสุดท้ายนี่เฮายิ่งต้องซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันดู เบิงมันก็สิมีผู้ขึ้นผู้ลงอยู่นี่ล่ะมันเป็นเทคนิคของเขาเจ้าแต่ว่าเฮากะ เฮากะอย่านิ่งนอนใจ เฮากะเบิงเฮากะเชียร์เฮากะ โหวตให้ลูกสาวเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพน เค เอ สามหก นะคะ จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ส่งลูกสาวให้ขึ้นเวทีให้ได้ปีนี้ ส่งลูกสาวให้ขึ้นเวทีรับรางวัล หมอลำยอดนิยมเฮาให้ได้ส่งหมอลำเฮาขึ้นเวทีไอคอนสยามให้ได้มื้อปีนี้ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เฮามาซอยกันเพิ่นก็มีหลายสาขาอยู่พี่น้องแต่ว่าก็มีสาขา เค เอ สาม นี่เป็นหมอลำ เป็นหมอลำ ไอ้ ศิลปินลูกทุ่งหมอลำเฮากะ สู้สู้นะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนแม่บัวเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆกันไปพี่น้อง เบิ่งข่าวติดตามข่าวสารไปเรื่อยๆเบิ่งลูกสาวไปน้ำแล้วก็เบิ่งลูกสาวไปเรื่อยๆสนับสนุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อะไรที่มีความสุขไม่เดือดร้อนใครก็ทำไป คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ จังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติ้งติ้งกดติดตามให้แม่บัวน้ำในเด้อค่ะเด้อให้ช่องเล็กๆของแม่บัว มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีจ้า